เอาหมู่นี้ก่อนพี่น้อง ป๊าดโธ่ อันนี้ก็มาอีกค่ะพี่น้อง รอบสองจ้ะ กระเด็นกระดอนไปแล้ว โอ้ย เหยียบเองเลยจ้ะพี่น้อง ยังหามาหันบ่เห็นจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกๆ ท่านนะคะ มื้อนี้สาวลินดาพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งเห็ดปวกอยู่สวนลำไยนะคะ หลังบ้านพี่น้อง มาลุ้นนำกันค่ะ ว่าจะได้เห็ดมาแกงบ่พี่น้อง มื้อนี้ไปลุ้นนำกันเลยจ้า เลาะเบิ่งสวนลำไยพี่น้อง เลาะเบิ่งเห็ดปวกอยู่สวนลำไยเด้อจ้า นี่ลำไยเฮาใกล้สุกแล้วค่ะพี่น้อง เดือนหน้าก็ใกล้จะได้เก็บไปเด้อค่ะ เดือนหน้าก็จะสุกแล้วจ้ะ มาเบิ่งค่ะพี่น้อง มาเลาะเบิ่งเห็ด ดกแฮงพี่น้องปีนี้ แต่ว่าลูกทันได้ใหญ่เต็มที่จ้ะ พี่น้องไง เริ่มถืกฝนก็เริ่มแตก ยุงกัด ไปเลาะเบิ่งเห็ดก่อน พี่น้อง กำลังเป็นตอน้อยๆ จ้ะ มาเบิ่งทางนี้จ้ะ อ่อนซ้อนหลายพี่น้อง กำลังเริ่มเกิดด้วยจ้ะ นี่กับแม่นะคะพี่น้อง โอ้ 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 ขาใบใหม่พี่น้อง ป๊าดจ้ะ เอาหมู่นี้ก่อนพี่น้อง ป๊าดโธ่ อันนี้ก็มาอีกค่ะพี่น้อง รอบสองจ้ะ รอบแรกก็เกือบเต็มตาไงพี่น้อง อันนี้ก็มาหาอยู่หลังบ้านต่อจ้ะ อันนี้ก็แม่นเด้อค่ะพี่น้อง กำลังเป็นโตขึ้น โอ้ย เหยียบเองเลยจ้ะพี่น้อง ยังหามาหันบ่เห็นจ้ะ งามหลาย งามหลายคักหลายเนี่ย กระเด็นกระดอนไปแล้ว หมานหมานพี่น้องมาเนี่ย ต้องเป็นตะปุติปิ แล้วเนี่ยแกงแซ่บพี่น้อง ไปแกงไปต้มยำก็แซ่บจ้ะ น้องนะ ป๊าดมานะ งามขนาดเลยจ้ะ จุ่มๆ เลยพี่น้อง กำลังขึ้น พี่น้องนะ คิดว่าเบิดแล้ว ถอนเอาเลยจ้ะ ข้างในก็แม่น ผลงานของเฮาค่ะพี่น้อง นี่ก็เก็บเห็ดปวกอยู่สวนลำไยก็ได้พอแกงค่ะพี่น้องมึงนะ มีแต่ดอกงามๆ จ้า ค่ะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้หน่อยเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ ส่วนคลิปนี้สวัสดีค่ะ